สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานระบุว่าการที่สโมสรแมนยูแสดงความสนใจอย่างจริงจังต่อวาเรนซาอีเอเมรี่กองกลางวัย สิบเก้า ปีของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นสัญญาณบ่งบอกชัดเจนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างและทิศทางของสโมสรในยุคของรูเบน อโมริมแล้วก็การนำของเจสันวิลค็อกคริสโตเฟอร์เวลแล้วก็เซอร์จิมแรดคลิฟสำหรับซาอีเอเมรี่นะครับก็ถือเป็นหนึ่งในเพชรเม็ดงามที่สุดของวงการฟุตบอลยุโรปในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เขาเนี่ยกลายเป็นตัวหลักของปารีสตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี และปัจจุบันนะครับก็ลงเล่นไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นัด แม้จะมีคู่แข่งในตำแหน่งเดียวกันมากมายอาทิเช่น วิตินยา ฟาเบียนหลุย ซูเอาเจ้าเนเวส แต่ทว่าเขาก็ยังได้รับความไว้วางใจจากโค้ชอย่างหลุยส์ เอริเก้นะครับด้วยสไตล์การเล่นที่ฉลาดเคลื่อนที่ได้ดีอ่านเกมขาด และก็มีความแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและก็เกมรับทำให้เขาเป็นกองกลางที่ครบเครื่องมากๆและก็มีศักยภาพสูงนะครับภายใต้การทำทีมของหลุยส์ เอริเก้ผู้ที่ใช้งานเขาเป็น ทำให้สโมสรแมนยูนะครับถึงอยากจะได้ตัวเขานะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือเอามาแทนคริสเตียน eriksen นะครับที่แยกย้ายกับแมนยูแล้วสองนะครับก็คือเอามาแทน casemiro ที่มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ จะแยกย้ายกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้สามนะครับก็คือว่าเอเมรี่เนี่ยตรงสเปคของอโมริมทุกอย่างเพราะว่าอโมริมนั้นเน้นกองกลางสไตล์ dynamic นะครับมีพลังงานเยอะวิ่งเยอะเล่นบอลฉลาดสี่นะครับการลงทุนครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการลงทุนระยะยาวของแมนยูเลยเพราะว่าสามารถสร้างทีมนะครับได้หลายปีเลยใช้งานเขาได้หลายปีอายุยังน้อยอยู่และสี่นะครับก็คือจะช่วยลดช่องว่างระหว่างทีมคู่แข่งระดับท็อปนะครับที่กำลังครอบครองแดนกลาง ที่เป็น feel เหมือนกองกลางพลังหนุ่มวัยวัยหนุ่มนะฮะถ้าเกิดว่าได้คนนี้เข้ามาเติมเต็มเนี่ยก็จะมีการช่วยขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับกองกลางพลังหนุ่มของแมนยู อุปสรรคนะครับที่แมนยูนั้นจะเจอนะถ้าจะเอาดิวนี้จริงๆนะครับก็คือหนึ่งนะครับค่าตัวเนี่ยน่าจะมหาศาลแน่นอนเพราะว่าทางปารีสนั้นต้องตั้งค่าตัวไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรแน่ๆนะครับแมนยูต้องก้าวข้ามไม่ได้ถ้าจะเอา สองนะครับก็คือว่าแมนยูเนี่ยจะมีอุปสรรคในเรื่องกฎการเงินนะครับก็คือแมนยูเองจำเป็นจะต้องขายนักเตะห้าคนที่เป็นตัวปัญหานี้ออกก่อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครสามารถขายออกได้เลยเลยครับแล้วก็มีแนวโน้มอาจจะได้ดองไว้นะฮะ สี่นะครับก็คือสโมสรปารีสเนี่ยมองว่า นักเตะรายนี้นะครับเป็นหัวใจสำคัญของสโมสรในอนาคตของพวกเขาเลย และพวกเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะขายออกจากทีมในเร็วนี้ เว้นเสียแต่ว่าข้อเสนอที่ยื่นเข้ามานั้นเป็นข้อเสนอสถิติโลกนะครับ เป็นข้อเสนอมหาศาลมากๆ เขาถึงจะยอมขาย และสุดท้ายนะครับ สี่ แมนยูเนี่ยต้องแบ่งเงินนะครับในการเฉลี่ยจ่ายไบรอัน เอ็มบูโมเอ่ยกองหน้าคนใหม่เอ่ย แล้วก็อาจจะเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่เอ่ยนะครับ ที่พวกเขาต้องเจียดเม็ดเงินต่างๆนานาให้มันลงล็อกลงตัว เพราะว่าตอนนี้เนาะแมนยูก็ยัง ไม่สามารถที่จะขายนักเตะ ห้า คนเป็นตัวปัญหาแล้วแหละที่ออกได้เลยนะตอนนี้นะครับ เหมือนที่ผมว่าเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมเนี่ยก็ค่อนข้างยากเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับสโมสรแมนยูเนี่ยได้เริ่มต้นการติดต่อคุยเบื้องต้นกับตัวแทนนักเตะแล้ว และก็ได้ทำความเข้าใจเงื่อนไขต่างๆของดีลนี้อย่างรอบคอบ แต่ทว่ายังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการที่จะยื่นไปให้ปารีสนั้นพิจารณา ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทีมงานของอาโมริมเนี่ยก็ได้แจ้งกับนักเตะเสมอนะครับว่าสโมสรเนี่ยสนใจเขาอย่างจริงจังมากนะ และจะขอติดตามสถานการณ์ของเขาเนี่ยต่อไปอย่างใกล้ชิดหากสโมสรปารีสเปลี่ยนใจวันใดวันหนึ่งขึ้นมาเนี่ยทางสโมสรแมนยูนะครับก็ยินดีจะรีบเข้าไปเจรจาพร้อมกับยื่นเงื่อนไขบางอย่างนะครับให้ปารีสนั้นพิจารณาในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์นะครับแต่อาโมริมเนี่ยเขาก็ปากหวานเหมือนกันนะฮะอ่ะก็มารอดูนะครับว่าดีลนี้นะครับจะได้มาหรือเปล่าแต่เบื้องต้นผมคิดว่าไม่น่าจะได้หรอกนะครับเป็นแค่การสนใจเท่านั้น และอีกอย่างอายุน้อยเพียงแค่นี้หลุยส์เลเก้ไม่น่าจะปล่อยออกจากทีมนะครับเป็นชุดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยนะอ่ะอันนี้ก็ตามรายงานจากทีมท้องนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก Transfer News Rise นะครับที่ออกมารายงานว่า สโมสรแมนยูนะครับได้จ้างวิลคาวาโยมาเป็นเชฟอาหารประจำทีมชายชุดใหญ่ของแมนยูซึ่งคาวาโยเนี่ยเขาลาออกจากสโมสรไบรตันหลังจากที่ทำงานกับสโมสรไบรตันมาสองปีกันเลยทีเดียวแน่นอนนะครับว่าการที่แมนยูได้แต่งตั้งคาวิโยเข้ามารับตำแหน่ง Performance Chef เนี่ยหรือเชฟด้านสมรรถภาพของสโมสรซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนถึงการเปลี่ยนผ่านจากการบริหารทีมฟุตบอลแบบดั้งเดิมไปสู่ระบบที่ให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์การกีฬาและโภชนาการแบบแม่นยำมากขึ้น หลังจากที่คาร์บโยนะครับเขาอยู่กับไบรตันมาสองฤดูกาลและก็มีประสบการณ์ยาวนานถึงสิบสองปีกับทีมหญิงทีมชาติบราซิลรวมถึงเป็นอดีตนักกีฬารักบี้ด้วยนะครับซึ่งคาร์บโยนะครับเขากลายเป็นบุคลากรผู้ทรงคุณค่าด้านการดูแลโภชนาการในวงการกีฬาความเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การเปลี่ยนที่ทำงานเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมการแข่งขันในตลาดบุคลากรด้านโภชนาการกีฬาซึ่งกำลังเข้มข้นขึ้นทุกปีทุกปี ก็ต้องขอขยายความก่อนนะครับว่าทุกวันนี้เนาะสโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยเขาใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินคลีนนะครับการเพิ่มโปรตีนการควบคุมนะครับว่าโภชนาการแต่ละอันเนี่ยนักเตะควรจะกินเท่าไหร่ดื่มเท่าไหร่และก็ควรพักเท่าไหร่ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อที่จะให้นักเตะนั้นมีสภาพร่างกายในการใช้อายุนานๆไปนะครับไม่ใช่ว่าเตะไปสองสัปดาห์เนี่ยเจ็บไปแล้ว <laughs> ปีหนึ่งอันนี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> ซึ่งแมนยูเนี่ยยังขาดจุดจุดนี้อยู่นะครับเขากำลังแก้ไข ที่ผ่านมาใช่ไหมเราจะเห็นลุคชอใช่ไหมครับเมสันเมาส์ที่ลงแป๊บๆเจ็บอีกแล้วแล้วก็พักยาวไปเลยอันนี้เขาไม่เอาแล้วเขาเริ่มจะแก้ไขจากต้นตอปัญหาเลยนะครับก็คือเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาที่จะมีพวกโภชนาการเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งถ้าจะอ้างอิงจากวิจัยนะครับที่ตีพิมพ์ใน International Society of Sport Nutrition ในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาบอกว่าการรับประทานอาหารที่เหมาะสมสามารถเร่งกระบวนการฟื้นฟูร่างกายได้ดีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวหรือถ้าเกิดว่าจะ กินดีๆจริงๆเนี่ยอาจจะสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ซึ่งตรงนี้แหละครับกลุ่มทุนอินออสเนี่ยก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์การกีฬาตรงนี้เพราะพวกเขาเนี่ยเคยนำไปใช้กับพวกที่แข่งฟอร์มูล่าวันนะฮะแล้วก็พวกปั่นจักรยานรวมถึงสโมสรนิดนะครับที่เซอร์จิม แรตคลิฟเคยเป็นเจ้าของมาด้วยดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็จะนำโภชนาการหรือกระบวนการเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาสู่สโมสรแมนยูตั้งแต่ซีซั่นหน้าเป็นต้นไปนะครับแน่นอนนะครับว่าการแต่งตั้งคาวาโยเนี่ยมันก็ยังโยงไปถึงกรณีของลุคชอที่เคยถูกวิจารณ์เรื่องรูปร่างและก็ความฟิตอย่างหนักมากนะในอดีตโดยเฉพาะบทสัมภาษณ์ผ่าน Daily Mail ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาบอกว่าปัญหาน้ำหนักตัวเนี่ยเป็นหนึ่งในอุปสรรคทางจิตใจที่ส่งผลต่อฟอร์มการเล่นซึ่งกรณีของลุคชอเนี่ยแสดงให้เห็นได้ชัดว่าการดูแลโภชนาการที่ดีไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องสนามนะฮะในสนามนะแต่ยังช่วยให้ผู้เล่นนั้นมีความมั่นใจและก็ขวัญกำลังใจที่ดีมากขึ้นอีกด้วยก็คือนะครับเป็นอ่าอ่าฟิตนะครับหุ่นดีนักเตะเนี่ยก็จะมีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นแอคอาร์ตได้มากขึ้นแต่ทางกลับกันถ้าเกิดอ้วนเนี่ยเหมือน <laughs> ลุคชอมันจะมีปีหนึ่งมั้งที่อ้วนนะผมจำไม่ได้นะถ้าที่ดูมาเหมือนปีนั้นลุคชอเนี่ยเจ๊ เจ๊แกอ้วนมากแล้วก็เป็นแบบตุ้ยนุ้ยไปเลยนะครับแล้วก็เหมือนแกจะอายๆนะซึ่งถ้าจำไม่ผิดปีนั้นลุคชอเนี่ยผลงานก็น่าจะดิ่งลงเหวอีกด้วยนะในปีนั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการมาของคาวาโยท่ามกลางการปฏิรูปโครงสร้างของสโมสรใหม่เนี่ยถือเป็นการลงทุนเชิงคุณภาพที่อาจไม่มีราคาเปิดเผยแต่ส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อความต่อเนื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็การฟื้นตัวของนักเตะในโลกของฟุตบอลยุคใหม่นะครับการแย่งตัวเชฟหรือนักโภชนาการเนี่ยมีความสำคัญไม่ต่างจากการแย่งตัวนักเตะดาวรุ่งเพราะว่าบุคลากรเหล่านี้สามารถยืดอายุการค้าแข้งของผู้เล่นหลักๆเนี่ยให้เล่นได้หลายปีนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงการบาดเจ็บได้อย่างมหาศาลกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าสถานการณ์ของจาดอน sancho กับแมนยูยังคงยุ่งยากและซับซ้อนโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าเหนื่อยซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ดีลการย้ายทีมของ sancho ไม่เกิดขึ้นแม้จะมีความสนใจอย่างจริงจังจากยูเวนตุสและก็นาโปลีซึ่งว่ากันว่าในขณะนี้นะครับทางนาโปลีกับยูเว่เนี่ยพวกเขายินดีจะจ่ายค่าตัว sancho ให้แมนยูนะในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ แต่ในเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยพวกเขายอมไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยเหมือนจะไม่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาและทางแมนยูเองนะครับก็ไม่อยากจะแบกรับค่าเหนื่อยช่วยกับสโมสรที่สนใจในตัวเขาตอนนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเพียงแค่ว่าทางสโมสรยูเว่กับนาโปลีเนี่ยต้องไปคุยเจรจากับตัวนักเตะแล้วก็ตัวเอเย่นของนักเตะเองนะครับว่าจะหาทางออกกันอย่างไรในส่วนนี้ซึ่งแน่นอนนะครับว่าความตั้งใจของแมนยูนั้นเขาเองก็ต้องการที่จะขายขาด sancho ออกจากทีมแน่ๆเพราะว่า sancho นะครับไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมแล้วแล้วอีกอย่างสโมสรก็ไม่เอา sancho เหมือนกันทำไมค่าเหนื่อยของ sancho ถึงเป็นปัญหาใหญ่ใช่ไหมครับหนึ่งเลยนะครับก็คือว่า sancho เนี่ยรับค่าเหนื่อยสูงลิ่วจากยุคการบริหารชุดเก่าของแมนยูซึ่งหลายทีมในยุโรปนั้นไม่สามารถจ่ายให้ได้ในระดับนี้แต่แมนยูในยุคของเอ็ด วูดเวิร์ดนั้นสามารถจ่ายได้นะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าคิดอะไรเหมือนกัน สองนะครับสโมสรที่สนใจในตัว sancho เนี่ยกลัวว่าถ้าเกิดเสียค่าเหนื่อยแพงแพงๆให้ sancho ไปเนี่ย กลัวว่าฟอร์มการเล่นของ sancho นะมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่าพฤติกรรมของ sancho นอกสนามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะควบคุมยากซะเหลือเกิน แล้วก็อีกอย่าง sancho ก็เป็นเด็กขี้แงที่เอาแต่ใจนะครับถ้าเกิดว่าเล่นไม่อยากเล่นเนี่ยก็ไม่เล่นเลยถ้าเกิดไม่อยากมาก็ไม่อยากมาเลยอะไรประมาณนี้และข้อที่สามนะครับก็คือว่าสโมสรแมนยูนั้นไม่อยากจะแบกภาระค่าเหนื่อยของนักเตะที่ไม่อยู่ในแผนทำทีมอีกต่อไปแล้วมันก็เลยทำให้ค่าเหนื่อยของ sancho ที่ได้รับกับแมนยู สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ตอนนี้ยังเป็นปัญหาคาราคาซังที่ทีมแต่ละทีมที่สนใจนั้นไม่สามารถเอ่อไม่กล้าที่จะทุ่มเสี่ยงนะครับเพื่อที่จะจ่ายให้ sancho แล้วดึงตัวไป ตรงนี้แหละแมนยูก็เหมือนจะคาคอตัวเองอยู่และ sancho ก็เอ้ยไม่เอาก็ไม่ย้ายไม่ได้เท่านี้ก็ไม่ย้ายเพราะว่าเคยได้เท่านี้อะไรวันนี้มันก็เลยเป็นปัญหาคาราคาซังเว้นเสียแต่ว่าสโมสรยูเวนตุสนะครับแล้วก็สโมสรนาโปลีที่สนใจ sancho จริงจังเนี่ยต้องไปคุยกับตัวนักเตะแล้วก็ต้องไปคุยกับเอเย่นนะครับว่าจะหาทางออกแบบนี้กันอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่าพวกเขาสามารถคุยเคลียร์ใจหาทางออกกันได้แล้วผมว่า อาจจะปิดดีลได้ไม่ยากนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากลีกเฟนะครับที่ออกมารายงานว่าในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้นะครับเราได้เห็นสัญญาณที่ชัดเจนของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมแมนยูนะครับว่าเขาเนี่ยกำลังขยับหมากอย่างมีกลยุทธ์เพื่อแก้ไขจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้ทีมของเขาเนี่ยไม่สามารถแข่งขันในระดับสูงของพรีเมียร์ลีกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในฤดูกาลที่ผ่านมาและปัญหานั่นก็คือความแข็งแกร่งทางกายภาพของผู้เล่น ในโลกของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเต็มไปด้วยเกมที่รวดเร็วเข้มข้นและก็ใช้พละกำลังสูงมากอโมริมนั้นเขาพบว่าผู้เล่นบางส่วนของแมนยูนั้นยังขาดความแข็งแกร่งและความฟิตในระดับที่จำเป็นซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคหรือแท็กติกแต่ก็คือความพร้อมทางร่างกายที่จะรับมือกับจังหวะเกมแบบ box to box ตลอด เก้าสิบ นาทีนี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงต้องการเสริมทัพด้วยนักเตะที่ผ่านศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับหรือมีประสบการณ์ในพื้นที่พรีเมียร์ลีกนี่แหละ หรืออย่างน้อยเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ในฟุตบอลอังกฤษในแชมเปี้ยนชิพหรือพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กหรือทีมใหญ่แล้วก็ว่ากันไปเพราะนักเตะเหล่านี้เนี่ยเขารู้ดีว่าจะต้องเล่นอย่างไรในโลกของพรีเมียร์ลีกและก็ต้องปะทะกันอย่างไรที่ไม่ให้มันเจ็บนะครับไม่ให้มันเจ็บยาวซึ่งถ้าทุกคนเป็น เอฟ ซี แมนยูเนี่ยก็จะมักเห็นนะครับเมสันเมาท์ลุคชอใช่ไหมครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บยาวแล้วก็เรื้อรังนี่ยังไม่รวมถึงคนอื่นๆนะครับที่เริ่มจะมีอาการบาดเจ็บตามมาละไม่ว่าจะเป็นลิซาโด martinez นะครับเรนี่โยโรเฮนริกไวนะครับที่เหมือนจะยังเป็น ปัญหาเรื้อรังในการบาดเจ็บอยู่นะครับที่ไม่สามารถเล่นได้ตลอดทั้งฤดูกาล อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนนี้เนาะทางสโมสรแมนยูเนี่ยผมก็ได้แจ้งเบื้องต้นแล้วนะครับมีการเปลี่ยนนักโภชนาการนะครับและก็จะใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยรวมถึงตอนนี้ผมเชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ารูเบน อโมริมนั้นเขาอยากได้นักเตะที่มาจากพรีเมียร์ลีกจริงๆนะครับสัก ห้าหก คนเพื่อที่จะเอามาสร้างเป็นโครงสร้างก่อนเอาไว้ต่อสู้นะครับกับทีมใหญ่ๆนะครับซึ่งนักเตะที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาก็จะมีความคุ้นชินนะครับในเวทีพรีเมียร์ลีกมากกว่าใครๆอยู่แล้วซึ่งถ้าเกิดว่าจะไปเอานักเตะที่มาจากลีกอื่นนะครับอาทิเช่นวิกเตอร์โยเคเรสใช่ไหมครับที่เป็นดาวยิงของลีกโปรตุเกสเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแน่ๆอยู่แล้วนะครับเผลอๆเนี่ยถ้าเกิดว่ายังปรับตัวไม่ได้ไปแล้วก็เจ็บอีกเจ็บยาวอีกนะซื้อมาแล้วก็ไม่ไม่คุ้มเสียอีกนะครับอันนี้มันก็จะเฟลกันไปใหญ่นะฮะในส่วนนี้นะครับเราก็ต้องมารอดูนะว่าหากปิดดีลเอโบโมได้แล้วตอนนี้แล้วเนี่ยดีลต่อไปนะครับที่อโมริมนั้นอยากจะปิดมันจะเป็นไข่ครับลองมารอดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากเอนิวคันดูล่านะครับที่ออกมารายงานว่า แม้ว่าตอนนี้แมนยูจะให้ความสำคัญกับกองหน้าอย่างคุนย่าและก็เอ็มโบโมมากกว่า แต่หากการขายเป็นไปในทิศทางเชิงบวก แล้วก็ได้งบประมาณเข้ามามากพอเนี่ย พวกเขาก็จะพิจารณาแล้วก็อัปเกรดตำแหน่งผู้รักษาประตูที่จะมาแทนที่โอนาน่าทันทีเลย ซึ่งว่ากันว่าในตอนนี้นะครับรูเบน อโมริมนั้นได้ให้ความสำคัญติโอโกคอสตาผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสนะครับที่แมนยูนั้นพิจารณาอยู่นะครับแล้วก็แอบมองเหลตามองอยู่ ถ้าเกิดว่างบประมาณมันเหลือเนี่ย แน่นอนนะครับว่าติโอโกคอสตาอาจจะเป็นดีลสุดท้ายที่แมนยูจะปิดในตลาดซัมเมอร์นี้ก็เป็นได้นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของ lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีมาก และอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ